วันนี้วันเสาร์ วันนี้วันเสาร์นะครับ เราจะมาตั้งน้ำอธิษฐาน แล้วก็ ยาทั้งหลายแหล่ จากคุณแม่บุญเรือง โตงเติม ตาอ๋อย ย่ามแดงและหลวงปู่ดู่วัดสแกนะครับพ่อแม่ครูบาอาจารย์ทุกคนนะครับ ที่เป็นหมอยา เราตั้งน้ำไว้อธิษฐานนะ ตั้งตั้งแต่วันนี้นะครับ แล้วพรุ่งนี้วันอาทิตย์เราค่อยลามาเป็นยาได้ น้ำเราก็ตั้งให้ พอทานทั้งอาทิตย์หนึ่งอาทิตย์หนึ่งเราทำครั้งหนึ่ง ส่วนมากที่จะเป็นยานะครับ ก็จะมีกล้วย พริกไทยดำ แล้วก็หัวไผ่ปูนแดง เราก็ตั้งกันอธิษฐานกันง่ายๆนะครับ คุณแม่ไม่ได้เรื่องมากอะไร เริ่มด้วย ตั้งนะโมสามจบ นะโมตัสสะภะคะวะโตอะระหะโตสัมมาสัมพุทธัสสะ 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 พุทธังสรณังคัจฉามิ ธัมมังสรณังคัจฉามิ สังฆังสรณังคัจฉามิ ต่อด้วยคาถา ฉิมพลีกับคุณแม่นะคะ นะชาลีติ ฉิมพลีจะมหาเถโร สุวรรณมามา โพธนมามา วัตถุวัฏฐามามา พระลาพลังมามา สังฆะ โม พระวันตุเม แล้วเราก็กล่าวคำอธิษฐานนะครับ สั้นๆง่ายๆ กล่าวตามผมก็ได้นะครับ ข้าแต่พระพุทธ พระธรรม พระสงฆ์ พ่อแม่ครูอุปัชฌาย์อาจารย์ คุณแม่บุญเรืองโตบุญเติม ขอผู้เจริญธรรมของพระพุทธเจ้า ช่วยดลบันดาลลงมา อธิษฐานน้ำ พริกไทยดำไพปูน และกล้วยน้ำว้านี้ ให้เป็นยารักษา โรคภัยไข้เจ็บทุกโรคได้ด้วยเถิด สาธุ ง่ายๆสั้นๆนะครับ ไม่ต้องมีพิธีกรรมอะไรมากมาย เราศรัทธาด้วยใจ คุณแม่ลงมาทำให้นะ เพราะส่วนมากคุณแม่ตอนที่ท่านมีชีวิตอยู่ ท่านจะมา เสก น้ำอธิษฐานกับพวกยาพวกนี้ในวันทุกทุกคืนวันเสาร์นะครับ เราตั้งไว้ตั้งแต่นะฮะก่อนเพลวันเสาร์ แล้วก็ท่านก็จะอธิษฐานกันทั้งคืนวันเสาร์ สมัยเหมือนสมัยที่ท่าน ยังมีชีวิตอยู่ แล้วพรุ่งนี้เช้าวันอาทิตย์เราก็ลาของพวกนี้ไปกิน เป็นยาได้ พริกไทยดำก็ไปทำกับข้าว ส่วนปูนแดงก็จะมา ผื่นคันเจ็บปวดตรงไหนก็ปูนแดงทาได้นะครับ หัวไผ่ก็เช่นกัน ส่วนน้ำอธิษฐานนั้น ให้กินทุกวันนะครับ วันละแก้วสองแก้วกินเป็น น้ำทั่วไปได้เลย เราจะตั้งไว้เยอะหน่อยนึงเพื่อให้พอทั้งอาทิตย์ ท่านเคยกล่าวไว้ว่า คุณแม่เคยกล่าวไว้ว่า กิน น้ำอธิษฐานเนี่ยให้ให้ร่างกายเป็นทิพย์ไปเลยได้ไม่เจ็บไม่ป่วย ร่ำรวยกันทุกคน ส่วนกล้วยเนี่ย ที่คนนิยมถวายท่านเพราะว่าทุกอย่างได้เป็นเรื่องกล้วยกล้วย ขออะไรก็ได้กล้วยกล้วย ลื่นหลั่นไปให้หมด ส่วน หลวงตาอ๋อยย่ามแดงท่านก็เก่งในด้านรักษาคนเหมือนกัน เราก็เลยขอ อาราธนาบารมีของครูบาอาจารย์ทุกคน ให้มาช่วยเสก เราตั้งเองเสกเองเลยครับมันอยู่ที่ศรัทธาไม่ต้องให้ใครมาเสกให้เรา ทำทุกวัน เสกทุกวันเอ๊ะ ทำทุกอาทิตย์เสกทุกอาทิตย์ เวลาใครเขาเจ็บเขาป่วย ผีเข้าผีออกเจ็บป่วย ก็แบ่งให้เขาไปทานมั่งก็ได้เราก็ได้บุญไปด้วย คุณแม่กับครูบาอาจารย์ทุกคนก็ได้บุญกับเราไปด้วย มันมันเป็นความศรัทธา เป็นความเชื่อส่วนบุคคลแต่ทำแล้วเราไม่เดือดร้อนใคร ของพวกนี้กินได้หมดนะแล้วก็มากิน กินตอนกินแล้วคิดว่าเออมันเป็นยานะ มันก็รักษาตัวเราได้ทั้งกล้วยน้ำว้าก็เรื่องขับถ่ายดี เจริญอาหารช่วยนอนหลับดี ทุกอย่างเป็นยาหมดคุณแม่ท่านก็มาลงมาเสกให้ถ้าเราคิดว่าท่านลงมานะ แล้วแต่ความเชื่อส่วนบุคคลนะครับ เราไม่บังคับกัน สาธุขอให้ทุกท่านที่ได้เห็นคลิปนี้ แชร์คลิปนี้ไปกล่าวคำสาธุ อยากจะขออะไรขอกับท่านนะครับ คุณแม่เคยกล่าวไว้ว่า คุณขอใครไม่ได้คุณมาขอที่ฉันฉันให้คุณได้ เป็นคำพูดศักดิ์สิทธิ์นะครับ ที่ท่านอธิษฐานไว้ ส่วนภาพ ที่เห็นอยู่ตรงหน้านี้ก็ถ่ายที่วัดท่าผานะครับราชบุรี คุณแม่อธิษฐานจิตไว้ว่าไม่ว่ารูปนี้จะอัดกี่แสนครั้งล้านครั้งก็ยังศักดิ์สิทธิ์เท่าเดิม เหมือนตอนที่ฉันอยู่ เราก็ไปอัด ภาพนี้ นะครับที่มีโต๊ะหมู่บูชาด้านหลังนะครับ นี่คุณแม่นั่งกลางเอามาบูชาตั้งอธิษฐานทำน้ำมนต์ทำน้ำอธิษฐานได้ เหมือนที่ผมทำทุกคนทำได้หมดครับ ใครเห็นคลิปนี้ขอให้ร่ำให้รวยคุณแม่ดูแลรักษา อย่าเจ็บอย่าป่วยอย่าจนอย่าต่ำกว่าคนอย่าจนกว่าใคร ขอให้ทุกท่านร่ำรวยสุขภาพดี ใครแชร์ไปขอให้ได้คำ อวยพรนี้ ก่อนใครเพื่อนนะครับสาธุ